คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะต้อมลงคลิปแนวทางหวยฮานอยลาวสตาร์ทุกๆวันนะคะแล้วต้อมก็ยังมีแนวทางหวยลาวพัฒนาหวยมาเลหวยหุ้นและรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่คอย รัฐบาลไทยเลข เด่นประจำวันนะคะแล้วก็เลขล็อกตามกำลังวันหวยออกวันอังคารที่สิบหกเดือนมีนาคมปีหกสี่นะคะเดี๋ยวต้อมจะทยอยลงคลิปให้เรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆคะเราไปดูผล ฮานอยชุดสามตัวนะคะของวันที่สี่นะคะ หลุดนะคะเพื่อนๆต้อมต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะคะ หลุดนะคะ เราไม่เข้าเลยนะคะพิเศษออก พิเศษออกหก เก้าแปดแล้วก็ เก้าหกนะคะ ปกติก็หนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็ หกสองนะคะแล้วก็ วี ไอ พี ห้าแปดศูนย์แล้วก็สองสองนะคะหลุดนะคะอันนี้ชุดสามตัวเข้ายากมากนะคะ เข้ายากมากแต่เราก็ยังไม่ย่อท้อนะคะเรายังไม่หมดหวัง มาตามกันต่อเลยนะคะ แนวทางหวยฮานอยชุดสามตัวงวดประจำวันที่ห้าเดือนมีนาปีหกสี่นะคะ ชุดสามตัวเน้นๆนะคะเพื่อนๆชุดสามตัว เน้นๆค่ะ ต้องมีมาฝากแปดชุดเหมือนเดิมนะคะทุกๆครั้งเนาะแปดชุดนะคะ เรามาเริ่มดูชุดแรกกันเลยนะคะ ศูนย์ สาม สี่ค่ะ หนึ่ง สี่ แปด สอง สอง ห้า สี่ เก้า สี่ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สาม แปด สอง ศูนย์ ชุดสุดท้ายก็คือแปด เจ็ด หนึ่งเราตาม หวยลาวพัฒนางวดวันที่สี่นะคะเพื่อนๆเผื่อมาออกนอยเนาะเข้าสักนอยก็ยังดีนะคะตามเลข ลาวพัฒนานะคะ เพื่อนๆคะ ชุดสามตัวเน้นๆฮานอยวันที่ห้าเดือนมีนาปีหกสี่นะคะ ต้องมีมาฝากแปดชุด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง สี่ แปด สอง สอง ห้า สี่ เก้า สี่ สาม หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ สาม แปด สอง ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง นะคะ ชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยนะคะ แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลย เพื่อนๆคะต้อมเน้นย้ำเพื่อนๆบอกเพื่อนๆทุกๆคลิปนะคะ ต้อมจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เลือกเลขที่เพื่อนๆชอบนำไปเสี่ยงดวงนะคะ ถ้ายังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องเล่นนะคะ หรือยังไม่ชอบชุดสามตัวที่ต้อมเจาะให้ไปดูคลิปในตารางฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ ไปจับเลขชุดสามตัวและสองตัวตามที่เพื่อนๆชอบได้นะคะ เลขในตารางนะคะ เป็นการเก็บสถิติเนาะ แล้วก็เป็นเลขเด่นตามกำลังวันนะคะ ฮานอยวันไหนก็จะมีเลขเด่นค่ะ แล้วต้อมก็ วางเลขเด่นอยู่ตรงกลางตารางนะคะ ของทุกๆคลิปเลยเนาะ เพื่อนๆท่านไหนที่ดู ช่องต้อมนะคะ ประจำก็จะทราบเนาะว่าเลขเด่นต้อมจะวางไว้อยู่ตรงกลาง ถ้าชอบก็ตามนะคะ แต่ถ้ายังไม่ชอบวันนี้ก็ยังไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญต้อมเน้นย้ำไว้ทุกๆคลิปนะคะ ซื้อหวยเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยค่ะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ ต่อบุญไว้เราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดค่ะ ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย